สวัสดีค่ะชนะค่ะในเกมสกายมิเตอร์ค่ะนี้เราจะมาทำวันสงกรานต์นั่นเองไปเริ่มกันเลยจะใกล้วันสงกรานต์แล้วเนาะก็ต้องเต้นหน่อยสิเต้นเต้นเต้นตะไคร้ตะไคร้ เต้น วันสงกรานต์จะมีอะไรบ้างไปดูกัน วันนี้จะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับเดี๋ยวมีคนปะแป้ง ต้องไปเอามอเตอร์ไซค์แบบนี้เดี๋ยว นี่ ขึ้นไม่ได้ ขึ้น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  ทำไมรถบ่อยขึ้นยากจังเนี่ยทำไมมอเตอร์ไซค์บ่อยขึ้นยากจังเนี่ย กว่าจะขึ้นได้ สงกรานต์ดีๆตอนเดือดร้อนในหนึ่ง เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เปิด อะไรนะ อ๋อสอนสายติดกับดักของฉันเลย ไม่มีใครปรับอ้างเลยหรอก ต้องสกูแล้วเมเป็ดแปดแปด ชมอะไรเหรอ เดี๋ยว อันนี้ทำอะไรกันอะ เฮ้ย ก็พอดี นี่เปิดเพลง นี่ขอไข่ เค้กอันนี้ซูชิ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเด้ออันนี้อะไรเนี่ยอ๋อแซนด์วิช อันนี้ข้าว ก่อนมั้ง อันนี้ ข้าวปั้น ดูดิดูของทุกอย่าง เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมีคนสาดน้ำเต็มเลย ปาดฉันเป็นไรนะ ไปกัน ปาด ปาด งั้นฉันขอไม่พูดนะ ดู เอ๊ะ อย่าเพิ่งหนีไปกันเลยน่ะ นี่ ไก่ทอดล้วนๆเลย เล่นสงกรานต์อย่างไรให้ไม่เปียกดิ นี่สระน้ำกันเต็มเลยเนี่ยเห็นปะ นี่ เออ สนุกดี ไม่ช้าหรอกนะ อ๋อพื้นลื่น ไม่ทำ challenge อะไรแบบนี้ได้ปะ ข้างบนเขาแถมฟรีด้วย ร้านซ้ำ ทุกคนมันมีฉัน อะไร คนหิวกันใช่ไหมไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน มาหลายวันแล้ว นี่จ้า ใครที่มาดูวันนี้เรานะ จะได้กินเค้ก เหรอ ใช่เนี่ยเค้กน่ะ เค้กมันจะเละไหมอ่ะ ไม่เละหรอกมั้งอ่ะ นี่ไง ไม่อ่ะ ถ้าถามว่าเค้กมันจะเละไหม ไม่หรอก ไม่ ใช่เราไปไหน เราสงสัยต้องกิน เราชอบกินอันนี้ นี่มันใหญ่ยังไง นี่คนมากินก็เต็มเลยใหญ่เลย กินได้ทั่วประเทศ นี่ว้าว คนหันมาใหญ่เลย กินได้ทั่วประเทศ สนุกดีอ่ะ เหมือนได้เล่น สงกรานต์จริงอ่ะ อร่อยเนาะ เฮ้ยเบล รู้ไหมฉันชอบกินอะไรแบบนี้มากเลยน้ำสาดลงมาเนี่ย ไปเปิดเพลงสิ เราจะรออะไรเหรอ เฮ้ยอันนี้เคยฟัง โคตรสนุกเหรอ สนุกสิขอข้าวอีกหน่อย ฮะ ยังไม่พอ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ยทำไม่ได้ด้วย เฮ้ยดีดี อยากให้ได้ เอาให้เหรอ เย่เด้ โอ้โห เอาอะไรนะโอเค ฟังได้ ถ้าบอกว่าอร่อย แน่ แล้วคนอย่ามานะ น่ากินมากเลย นี่เว้ย ขอกินเยอะใช่ไหม แฮมเบอร์เกอร์ขอแฮมเบอร์เกอร์หน่อย ได้จัดไป ทุกคนบอกว่าทำไมมันสนุกจังเลย แตงโม ชนฉันทำไม ฉันทำอะไรผิด ทำไมคนต้องเรียกฉันว่าโซฟา งานอยู่ใกล้ๆ อะไรนะ สบาย สนุกอะ สนุก มันสนุกที่สุด ว้าว ไปเราต้องดูด้วยนะว่ามีรถหรือไม่มีอะไร ว่าแล้วเราต้อง เดี๋ยว แอปเปิลนี่นะ เพราะ คน อยากจะบอกอะไรนะ มันไม่มีอะไรนี่ โอ้โหจะมาสดๆเลย ว้าว ใครอยากกินก็กินนะคน โอ้ เดี๋ยว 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 เอา ไปไหน ฉันบอกเลยนะ ฉันไปก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ฉันกินไหวนะ นี่ใครอยากกินก็กินนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่คนเดียวได้กินนะ ว้าวขนาดนี้เราจะกินหมดเหรอ หมดแน่ ฉันเชื่อโอ้ ทำไมสงกรานต์อันนี้จัดเต็มจังใช่ เห็นไหมว่ามีกับข้าวเยอะแล้วก็ใหญ่ด้วย ดูนั่นสิกับข้าวกันยันแย่ ฮ่าฮ่าไม่มีใครสามารถผ่านตรงนี้ได้ อะไรอ่ะ นี่คนกินได้เลยนะตามสบาย ใช่ใช่ใช่มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะก๋วยเตี๋ยว ที่ด้วย เขาเลยบอกว่า มันจะมี พะโล้ด้วยเหรอพะโล้มานะ นี่มีบัวลอยด้วยนะคนกินได้ตามสบาย ไม่มีสาหร่ายด้วยอ่ะ งำ งำ งำงำงำ ไม่สงกรานต์นี่มันอร่อยจังเลยงำคนจะรันยื่นมือหยิบกินอยู่นี่หยิบกินเนี่ยอร่อย เอ๊ะ ฉันเชื่อในบัวลอยแล้ว เอออ้าย พวกแกมาทำไรวันสงกรานต์ ทำร้ายวันสงกรานต์ทำไม ฮะ พวกแกกำลังทำร้ายวันสงกรานต์ เราต้องดูด้วยนะว่ามีรถไหมถ้าไม่มีเราก็ไปได้ วันสงกรานต์ปีนี้ มีเพลงไหม มีสิ เฮ้ย ทำร้ายวันสงกรานต์นี่หว่าอุ๊ย มีรถเป็ดด้วยอ่ะ ไม่ มาเล่นสงกรานต์กับดิฉันไหมป่า สนุกนะ ไป ไม่ใส่ชุดสูทเนี่ยไม่ใส่ชุด นี้อ่ะ ลืม นี่ ไม่ต้องใส่ชุด วันสงกรานต์ไง วันสงกรานต์อะไร ไม่รู้จักวันสงกรานต์หรอไม่รู้ โอ้ ให้ฉันใส่ชุดอะไรเนี่ย ก็ชุดวันสงกรานต์ไง นี่ไง แกก็ต้องถอดเสื้อ ยังไม่ใส่หรอนะชุดวันสงกรานต์สงกรานต์น่ะนี่ ตามมาเลย ส่วนรถเนี่ยไม่ต้องใช้แล้ว อ๋อ กุ้งอร่อยดี กินกุ้งสิ ยำไอติม โอ้ ขายไม่ได้เลยก๋วยเตี๋ยว อ้าวไม่เล่นน้ำวันสงกรานต์หรอ ก๋วยเตี๋ยวอร่อย แฮมเบอร์เกอร์ก็มี เค้กก็มีชูชิก็มีอะไรก็มี บัวลอยอร่อยนะ กินซุปก็อร่อยแล้ว ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย งำงำงำ งำงำกินไข่ด้วย กินสาหร่ายอร่อย แล้วจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้คะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปในช่อง AI Channel ค่ะสำหรับบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อุ๊ย ไม่เป็นหรอ อ๋อกดเป็นด้วยอ่ะ บาย